สองนะ
สวัสดีครับ นี่คือช่องเที่ยวไปกับโดน วันนี้ผมพาโดน มาชิมลาบหมูของป้ากาญครับ เห็นป้ากาญเขาบอกว่า แกมีสูตรลาบหมู เขาเรียกว่าลาบหมูสูตรนัวครับ มันจะนัวยังไงนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูหน้าตาก่อนนะครับ นี่ครับ ก็คือว่า ส่วนผสมนะครับ ก็คืออย่างเครื่องเคียงนะครับ มันจะมีหัวหอมแดง กระเทียมแล้วก็ ข่าตะไคร้ครับ คือป้ากาญแกจะเอาไปเผาแล้วแกเอามาตำ ให้มันแหลกแล้วก็เอามาผสมคลุกเคล้ากับ วัตถุดิบคือหมูกับตับนะครับ โอ้โห แล้วมันทำให้รสชาติเนี่ยแบบกลมกล่อมและมันนัวมากเห็นป้ากาญแกบอกอย่างนั้นนะครับ เดี๋ยวผมขอ ชิมก่อนเลยนะครับ นี่นะครับ มันมีความเปรี้ยวไม่มาก แต่ว่า มันเปรี้ยวแบบกลมกล่อมไม่ได้เปรี้ยวจี๊ดเลยนะครับ และมีความหอมของข้าวคั่วครับ คือโดยปกติเนี่ย ลาบหมูทั่วไปก็แค่บีบมะนาวใส่พริกป่นใส่ข้าวคั่ว หัวหอมแดงซอยอะไรประมาณนั้น แต่อันนี้ไม่ใช่นะครับ เครื่องเคียงเนี่ยจะเอาไปแบบที่บอกไปเอาไปเผาแล้วเอามาตำอีกทีมันจะมาทำให้แบบนัวมากเวลากินอ่ะแล้วจะกลมกล่อมมากเลยนะครับ แล้วกินกับข้าวนะกินข้าวนะข้าวโอ้โหข้าวร้อนนะ คุณดูนะ นี่ครับ งั้นแล้วก็แตงกวาตามนะ หิวหิว เป็นลาบหมูที่สุดยอดมากเลยครับ สุดยอดจริงๆนี่งั้น ดูตับว่าตับหมู หวานครับมันสดมากไม่มีข้าวเลย แต่ความตาม เนี่ยข้าวสวยร้อนๆเนาะ อาหารทำกินง่ายๆครับ ดูว่า เด็ดมากเลยแซ่บหลายแซ่บหลายครับ แซ่บเวอร์แซ่บเวอร์ มันกลมกล่อมมากเลย อร่อยจนเหงื่อออก คือแบบ ผมกินลาบหมูมาหลายที่นะ แต่ไม่เด็ดเท่าของสูตรของป้ากาญครับ ลาบหมูสูตรนัว ต้องลองต้องลองครับ วันนี้นี่โดนผมมีบินมา ถูกจังหวะจริงครับที่ว่าป้ากาญอยากกินลาบหมูครับ ก็เลยมาทำลาบหมูกันครับ ผมเป็นคนชอบกินตับนะแล้วตับนี่นะของป้ากาญคือมัน มีความแบบสดแล้วก็หวานมากเลยครับเนี่ยฮะ สุดยอดครับนี่คือเที่ยวไปกับโดนวันนี้ยกลาบหมูให้5 ดาวเลยครับมันอร่อยจริงครับนี่ ขนาดเครื่องยังไม่เต็มสูตรนะ ยังไม่เต็มระบบนะแต่วันนี้แบบขอบอกเลยว่าประทับใจมากเลยครับผมไม่ได้กินลาบหมูแบบนัวๆอย่างนี้มานานแล้วครับ วันนี้คือ สุดยอดครับเที่ยวไปกับโดน